มีโรงพยาบาลแห่งหนึ่งณเมืองชอนจู ต้องประสบกับความยากลำบากจากการรักษาเด็กที่มีอาการป่วยขั้นรุนแรง รวมถึงการก่อตั้งโรงพยาบาลเวชศาสตร์ฟื้นฟูสำหรับเด็ก แม้จะเป็นธุรกิจที่ได้รับเงินทุนจากรัฐบาล ซึ่งต้องใช้งบประมาณจำนวนมากกว่าที่คิด โรงพยาบาลเวชศาสตร์ฟื้นฟูเด็กของรัฐนั้นปกติจะมีงบประมาณเกือบ 200 ล้านบาท 200 ล้านบาทนั้น เป็นงบประมาณที่สามารถสร้างอาคารซื้ออุปกรณ์ในการรักษาได้เท่านั้นนะครับ แต่ว่าไม่พอที่จะสร้างพื้นที่ใช้สอยจำเป็น อย่างเช่นพื้นที่อำนวยความสะดวกสนามเด็กเล่น หรือพื้นที่การศึกษาได้ ท่านประธานหลังจากฟังคำว่าบำบัดฟื้นฟูผู้ประสบภัย ท่านรู้สึกปวดใจมากเลยนะครับ และท่านก็กระตือรือร้นที่จะสนับสนุนให้โรงพยาบาลได้จัดสรรพื้นที่มากขึ้น ให้เด็กๆได้รับการรักษาและมีพื้นที่ที่สบายมากขึ้น พร้อมสร้างพื้นที่ให้ผู้ปกครองได้พักผ่อน สนับสนุนงบมาอย่างเพียงพอเลยล่ะครับ การบริจาคพิเศษจากท่านประธานปาร์คฮันกิว เพื่อให้ผู้ปกครองของเด็กที่ได้รับการรักษาได้สบายใจมากขึ้น และนี่คือธุรกิจกระจายสินค้าระดับ global ที่เติบโตอย่างรวดเร็วในระยะเวลาอันสั้น และความเป็นไปได้นี้ก็เกิดขึ้นได้จากกลยุทธ์ความสำเร็จที่ไม่เหมือนใคร 30,000 ล้านภายใน 10 ปี โอบกอดโลกทั้งใบด้วยสินค้าแมสทีจ อะโทมี่ก่อตั้งที่ประเทศเกาหลีในปี 2009 และไปเปิดตลาดต่างประเทศ เช่นอเมริกา ญี่ปุ่น และจีน รวม 14 ประเทศทั่วโลก เติบโตกลายเป็นธุรกิจขายตรงระดับ global ปีที่แล้วได้รับรางวัลท็อปมูลค่าส่งออก 1 ล้านล้านดอลลาร์ แสดงให้เห็นถึงโอกาสของธุรกิจสัญชาติเกาหลี ก้าวไกลสู่การเป็นธุรกิจกระจายสินค้าระดับโลก และปีที่แล้วอะโทมี่ก็ได้ก่อตั้งอะโทมี่พาร์คที่เมืองกงจูจังหวัดชุงชองใต้ ขนาดพื้นที่ 14,922 ตารางเมตร และภายในอาคารก็สะดุดตาไปด้วยวัฒนธรรมองค์กร และการตกแต่งที่ดูทันสมัยสมกับการเป็นธุรกิจระดับ global พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้พนักงานทำงานอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น และสัมผัสได้ถึงภาพลักษณ์ใหม่ในฐานะธุรกิจ global อีกด้วย
พวกเราทำงานแบบไม่มีที่นั่งประจำค่ะ ปกติฉันจะทำงานอยู่ชั้น2ค่ะ เพื่อการเป็นธุรกิจที่มีความก้าวหน้า บริษัทจำเป็นต้องมีวัฒนธรรมองค์กรที่ยืดหยุ่นได้ และเพื่อการสร้างและคงอยู่ของวัฒนธรรมนี้ ก็เลยมีห้องประชุม และพื้นที่ใช้สอยตามแนวคิดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
สำนักงานใหญ่ที่ได้รับการยอมรับด้านสถาปัตยกรรม การันตีด้วยรางวัลจากสมาคมสถาปนิกแห่งเกาหลี และรางวัล The Architecture Master Prize จากอเมริกา พื้นที่ที่สามารถพูดคุยกันได้อย่างอิสระ และการทำงานแบบไม่มีที่นั่งประจำสะท้อนถึงวัฒนธรรมองค์กรนี้ได้เป็นอย่างดี แม้ว่าธุรกิจจะมีความเป็นไปได้ในการตีตลาดต่างประเทศอยู่แล้ว แต่เมื่อท่านประธานทราบว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่สถาบันวิจัยพลังงานปรมาณูผลิต มีปัญหาเรื่องการวางตลาด ท่านประธานจึงก่อตั้งบริษัทกระจายสินค้าแล้วรับมาจำหน่าย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นอันดับหนึ่งในบรรดาธุรกิจประเภทเดียวกัน ไม่เพียงแค่ในประเทศเกาหลีเท่านั้น ยังได้รับความนิยมในต่างประเทศเช่นกัน ในสถานการณ์โคโรนานี้ ยอดขายได้เติบโตขึ้นกว่าปีที่แล้วถึง 35% แล้วคาดการณ์ว่ามูลค่าการส่งออกจนถึงปลายปีนี้จะได้มากกว่า 200 ล้านดอลลาร์ บริษัทกระจายสินค้าจะไปได้ด้วยดีคุณภาพและราคาสินค้าจะต้องได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคด้วยนะครับ ผมคิดว่านี่คือเคล็ดลับข้อสำคัญเลยล่ะครับ เราใช้สโลแกน Absolute Quality Absolute Price มาตั้งแต่แรกแล้ว และทำการตีตลาดต่างประเทศ สุดท้ายแล้วลูกค้าต่างประเทศมาลองใช้ครั้งหนึ่งก็ไม่ได้หยุดแค่นั้น แต่กลับมาซื้อซ้ำและใช้อย่างต่อเนื่อง และเหตุผลที่ลูกค้าจากบริโภคเฉยๆกลับมาสนใจทำธุรกิจนั้น ผมคิดว่าเป็นเพราะเขาเชื่อในคุณภาพและราคาสินค้าของเราครับ สิ่งหลักที่ทำให้ธุรกิจเติบโตก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ทีมชีววิศวกรรมของสถาบันวิจัยพลังงานปรมาณู เห็นคนป่วยโรคมะเร็งภูมิคุ้มกันต่ำลงจากการรักษาด้วยรังสี จึงทำการค้นคว้าวิจัยตังกุย โกฐหัวบัวและโบตัน ผลิตภัณฑ์ที่เกิดจากการรวมส่วนประกอบจากธรรมชาติ ปี 2006 ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่เป็น Functional Food จากองค์การอาหารและยา และเดือนพฤษภาคมนี้ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้เทคโนโลยีสีเขียวอีกด้วย ช่วงแรกตอนเริ่มทำการวิจัยที่สถาบัน ผมเริ่มทำงานที่ห้องวิจัยภูมิคุ้มกันที่โรงพยาบาลสถาบันปรมาณูครับ ตอนนั้นโรงพยาบาลปรมาณูกับศูนย์วิจัยเป็นที่เดียวกัน ซึ่งตอนนั้นคนไข้มะเร็งที่มารับการรักษาฉายรังสีต้องลำบากมากเพราะภูมิคุ้มกันต่ำลง ระบบภูมิคุ้มกันพังจากรังสีได้ยังไง แล้วทำยังไงถึงจะเอาชนะมันได้ ผมทำการบ้าน2ข้อนี้ทั้งชีวิตครับ สถาบันวิจัยที่เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ healthcare เป็นผู้ผลิต และส่งต่อให้บริษัทกระจายสินค้า เริ่มยอดขายที่ 82 ล้านบาทในปี 2009 เติบโตเรื่อยๆ จนปีที่แล้ว 2019 ยอดขายรวม 30,000 ล้านบาท หลังจากเกิดโคโรนาทำให้ช่วงนี้คนหันมาสนใจด้านภูมิคุ้มกันกันมากขึ้น สินค้าที่ได้รับสิทธิบัตรและการยืนยันถึงประสิทธิภาพทำให้ได้รับความสนใจจากผู้บริโภคต่างประเทศเป็นอย่างมาก เราดูว่ามีจุดที่เราพัฒนาได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้ามองในมุมนี้ อาจจะเป็นส่วนประกอบใหม่ อาจจะไม่ใหม่ทั้งหมด แต่เป็นปรับปรุงสูตรส่วนผสมใหม่ สุดท้ายเราก็ได้สร้างตามที่เราได้คิดค้นมาครับ และมันก็ได้รับการยอมรับในต่างประเทศด้วย ถ้ามองดูแล้วจริงๆเฮโมฮิม เริ่มด้วยแนวคิดจากศาสตร์ตะวันออก ไปเสริมและเติมเต็มในส่วนที่ศาสตร์ตะวันตกนั้นทำไม่ได้ ปรับและประยุกต์ให้เข้ากัน เราเริ่มด้วยแนวคิดแบบนี้นะครับ แล้วชาวตะวันตก ก็เปลี่ยนความคิดเกี่ยวกับส่วนประกอบธรรมชาติแล้วครับ ไม่เพียงแต่จะเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในวงการธุรกิจถึง 6 ปีต่อเนื่อง และด้วยเทคโนโลยีพิเศษทำให้สร้างความนิยมอย่างรวดเร็วในตลาดโลก และอีกด้านหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวกับความเติบโตของบริษัทนั่นก็คือ K-Beauty สินค้าสกินแคร์ที่เกิดจากการค้นคว้าและพัฒนาจากบริษัทผลิตเครื่องสำอาง และธุรกิจที่เชี่ยวชาญด้านการวิจัยและผลิตเครื่องสำอาง ไม่ใช่แค่การฟื้นฟูผิวด้วยสกินแคร์เท่านั้น แต่ยังมีเทคโนโลยีที่พัฒนามาเพื่อให้แต่ละเซลล์ที่สึกหรอสามารถดูดซึมสารบำรุงได้อย่างเต็มที่ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ก็ได้รับรางวัลจากทีมผู้เชี่ยวชาญด้านอุตสาหกรรมเกาหลี นั่นคือรางวัล IR 52 จังยองชิว เป็นการการันตีสุดยอดเทคโนโลยีเพื่อความงาม
ผิวเราประกอบไปด้วยเซลล์หลายแบบ ซึ่งแต่ละเซลล์จะมีโครงสร้างและคุณสมบัติต่างกัน เราจึงทำการดีไซน์ส่วนประกอบให้เข้ากับลักษณะพิเศษของเซลล์ และดีไซน์เปปไทด์ที่มีความเหมาะสมที่สุด เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด ซึ่งนี่ก็คือเทคโนโลยีการส่งต่อของสกินแคร์ค่ะ ด้วยความล้ำสมัยนี้ทำให้เราได้รับสิทธิบัตรในประเทศ และได้ยื่นเอกสารไปยังองค์กรต่างประเทศอีก 13 ประเทศเรียบร้อยแล้วค่ะ และได้รับการยอมรับด้านความเป็นเลิศจากรางวัล IR52 จางยองชิวทำให้เรารู้สึกเป็นเกียรติมากค่ะ
แม้จะอยู่ในตลาดเครื่องสำอางที่แข่งขันกันสูง สกินแคร์ของธุรกิจนี้ก็ทำยอดขายได้หลักหมื่นล้านทุกปี และทำการวางจำหน่ายถึง 13 ประเทศทั่วโลก การส่งต่อสินค้าแบบใช้ดีและบอกต่อปากต่อปาก โดยไม่ใช้การโฆษณา และเป็นสินค้าที่ได้รับการไว้วางใจจากลูกค้าที่บริโภคจริง เคล็ดลับที่ทำให้เติบโตเป็นธุรกิจล้านล้านวอนภายใน 10 ปี เพราะการรักษาซึ่งปรัชญาสินค้า Absolute Quality Absolute Price นั่นเอง ผลิตสินค้าคุณภาพดีที่จับต้องได้ ตามที่ผู้บริโภคต้องการ และนี่คือคุณค่าที่เป็นที่สุดของธุรกิจ และอีกหนึ่งเคล็ดลับความสำเร็จก็คือ อะโทมี่ได้รักษาวัฒนธรรมการเติบโตร่วมกันกับบริษัทคู่ค้ามาโดยตลอด ส่วนใหญ่ธุรกิจขนาดกลางและย่อม แม้จะผลิตสินค้าดี แต่มักจะเกิดปัญหาด้านเงินทุนและแรงงาน อะโทมี่จึงสร้างโครงสร้างเพื่อการเติบโตร่วมกัน อย่างการให้การการันตีเป็นคู่ค้าระยะยาว 1 บริษัท 1 ผลิตภัณฑ์ และจ่ายเงินค่าสินค้าทันทีที่ได้รับของภายใน 7 วัน รวมถึงการจ่ายค่าวัตถุดิบและทุนการผลิตให้ก่อนด้วย ทำให้บริษัทผู้ผลิตสามารถผลิตสินค้าได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องเงินทุนหรือตลาด แม้จะเป็นธุรกิจที่ผลิตแปรงสีฟันที่ได้เครื่องหมายการันตีถึงคุณภาพ แต่บริษัทแปรงสีฟันนี้ก็ได้ประสบปัญหาด้านการตลาด เกิดข้อจำกัดในการผลิตจึงยากต่อการแข่งขันในตลาด ด้วยธุรกิจกระจายสินค้าและบริษัทคู่ค้า ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นธุรกิจ 550 ล้านบาท วัฒนธรรมการเติบโตร่วมกันกับบริษัทคู่ค้าทำให้ธุรกิจนี้เป็นที่น่าจับตามอง เช่นเดียวกับการสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ของการแบ่งปัน ซึ่งปีที่แล้วครบรอบ 10 ปีอะโทมี่ บริษัทได้ทำการบริจาคเงิน 300 ล้านบาท เข้ากองทุนบริจาคอิสระทำให้เป็นที่พูดถึงกันมาก
อะโทมี่ธุรกิจกระจายสินค้าระดับ global ได้ทำการบริจาคเงินด้วยจำนวนมหาศาลผ่านกองทุนบริจาคอิสระ ภายใต้ชื่อกองทุนจิตใจที่ให้คุณค่ากับทุกชีวิต
และตอนนั้นก็เป็นเงินบริจาคที่มากที่สุดที่ได้รับจากธุรกิจแกนนำ ประธานสนใจคุณแม่วัยเยาว์และครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวเป็นพิเศษอยู่แล้ว จึงตั้งชื่อว่ากองทุนจิตใจที่ให้คุณค่ากับทุกชีวิต ซึ่งผู้บริจาคสามารถวางแผนเงินทุนได้อย่างอิสระ เป็นการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่งดงามผ่านการแบ่งปัน
ทางบริษัทสนใจเรื่องคุณแม่วัยเยาว์และครอบครัวเลี้ยงเดี่ยวมากค่ะ เรากำลังดำเนินการใช้เงินทุน 200 ล้านบาทในการจัดตั้งธุรกิจร่วมเพื่อช่วยเหลือบุคคลที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตอนนี้เพื่อการสร้างศูนย์รวมเพื่อช่วยเหลือคุณแม่วัยเยาว์เราก็ทำการค้นคว้าและวางแผนธุรกิจอยู่ค่ะ Community Center รวมที่ดำเนินการกับ อะโทมี่อยู่นั้น จะเป็นที่ที่สนับสนุนพวกเขาแบบ One Stop Service จะช่วยตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนกว่าพวกเขาจะยืนได้ด้วยตัวเองค่ะ เพื่อการสนับสนุนที่เป็นระบบมากขึ้น พวกเราจึงมีกำหนดการจะสร้างเป็น center ค่ะ
และตั้งแต่ปี 2006 ไม่ได้แค่สนับสนุนค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดเท่านั้น อะโทมี่ยังให้การสนับสนุนการสร้างสถาบันวิจัยทางวิชาการของโรงพยาบาลจักษุชื่อดังในโซลจำนวน 55 ล้านบาท และสนับสนุนเงินให้องค์กรแบ่งปันในประเทศกัมพูชา พื้นที่การศึกษาให้เด็กและมหาวิทยาลัยแพทย์ และยังคงสนับสนุนต่อไปในฐานะธุรกิจแห่งการแบ่งปัน ธุรกิจที่นำคุณค่าแห่งการแบ่งปันพัฒนาธุรกิจให้เติบโต แสดงให้เห็นถึงปรัชญาการเป็นธุรกิจที่เป็นแสงสว่างให้กับผู้คน ศักยภาพของธุรกิจขึ้นอยู่กับการมองการเปลี่ยนแปลงของยุค ในช่วงวิกฤตโคโรนาธุรกิจจำนวนมากได้ผลกระทบ และต้องประยุกต์เป็นธุรกิจแบบ Untapped เป็น network ที่ไม่มีข้อจำกัดด้านสถานที่ อยู่ๆก็เกิดการระบาดโคโรนาขึ้นมา ทำให้เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนตามยุคนะครับ ทุกท่านครับ และเราต้องปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับวิกฤตนี้ พอยุค untact หรือการเว้นระยะทางสังคมเข้ามา แม้ว่าเราจะคาดการณ์ถึงยุค untact ไว้แล้ว แต่ไม่คิดว่ามันจะมาอย่างกระทันหันแบบนี้นะครับ เราจะต้องทำยังไงถึงจะปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว เพื่อให้ตามยุคตามสมัยให้ทันเรื่องนี้ไม่คิดไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แปลงโฉมได้อย่างสำเร็จ ไม่ใช่แค่งานอีเวนต์ครั้งนี้เท่านั้น แต่ต่อไปสิ่งที่เรียกว่า Extended Reality นี้ นอกจากอีเวนต์ครั้งนี้ที่บริษัทจัดแล้วเนี่ย ต่อไปทุกคนก็จะได้ใช้สิ่งเหล่านี้ด้วยตัวเองได้นะครับ ทุกคนครับ ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ทางบริษัทจะต้องคิดและพัฒนา กันต่อไปนะครับ ดังนั้น ธุรกิจที่เติบโตภายในระยะเวลาแค่ 10 ปี จนเป็นที่น่าจับตามอง นอกจากสินค้าที่ได้รับการไว้วางใจ จนกลายเป็นธุรกิจที่ใครก็อยากมีส่วนร่วม ธุรกิจที่จะโอบกอดคนทั้งโลก พวกเราก็ทำการบริจาคเท่ากำลังของพวกเรามาโดยตลอด เราได้บริจาคไป 300 ล้านวอนให้กับองค์กรดอกผลแห่งรักนะครับ แล้วก็ช่วยครอบครัวเลี้ยงเดี่ยว ทางเราก็จะสนับสนุนในส่วนที่กฎหมายครอบคลุมไม่ถึงด้วยนะครับ แล้วก็บริจาคอีก 75 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลจอนจูเยซู จุดบอดที่ทางรัฐบาลครอบคลุมไม่ถึง พวกเราก็จะช่วยเติมเต็มตรงนี้ และต่อไปก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ เปิดตลาดต่างประเทศในฐานะธุรกิจกระจายสินค้า และรับผิดชอบหน้าที่ของธุรกิจที่มีต่อสังคมต่อไป ธุรกิจที่คอยเติมเต็มจุดบอดในสังคมที่ไม่ได้รับการช่วยเหลือ ถึงตอนนี้พวกเขายังไม่หยุดกับความสำเร็จในฐานะธุรกิจขายตรง แต่จะสร้างคุณค่าใหม่ๆอย่างไม่มีที่สิ้นสุดด้วยความคิดที่อิสระสร้างสรรค์ พร้อมกับสินค้าแมสทีจที่ใครๆก็พึงพอใจ และจะตั้งใจและพยายามทำเต็มที่เพื่อความสุขของผู้บริโภค คนเราชอบพูดว่าในวิกฤตมักจะมีโอกาส ผมคิดว่าเป็นคำพูดที่ถูกนะครับ จริงๆแล้วพวกเรานั้น พวกเราได้ คาดการณ์อนาคตไว้แล้วว่าจะไปในทิศทางไหน ว่าอนาคตต่อไปจะเป็นแบบ Untagged นะ พอถึงยุคที่ทุกคนไม่สามารถสัมผัสกัน เราก็จะเจอกันโดยไม่มีข้อจำกัดด้านเวลาและสถานที่ ตอนนี้ธุรกิจของเราในต่างประเทศเติบโตประมาณ 35% ด้วยกันนะครับ นี่คือยอดของปีนี้ตอนเกิดโคโรนานะครับ ทิศทางการเติบโตแทนที่จะลดลงกลับเดินหน้าต่อเนื่องไปเรื่อยๆ แถมยังกระตุ้นขึ้นไปอีก สิ่งสำคัญก็คือการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นตลอด ส่วนวิธีการรับมือนั้น เราจะต้องคาดการณ์และเตรียมรับมือไว้ล่วงหน้า การเปลี่ยนแปลงที่ว่าเนี่ย ไม่ใช่คลื่นที่จะซัดเราล้มลง แต่จะเป็นคลื่นที่เราข้ามผ่านได้ และพาเราไปข้างหน้าได้เร็วขึ้นอีกด้วย ผมจะแบ่งคุณค่าที่สร้างมา ให้กับลูกค้าทั้งภายในเบื้องหน้าและเบื้องหลังที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอะโทมี่ของเรา ให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับอะโทมี่ได้มีความสุขขึ้น และนี่คือหน้าที่ของธุรกิจ และคือเหตุผลของการมีอยู่ของธุรกิจ ผมคิดแบบนี้ครับอะโทมี่ยึดเป้าหมายที่จะทำให้ลูกค้าทุกคนประสบความสำเร็จ และบริหารงานด้วยการเอาผู้บริโภคเป็นที่ตั้ง แทนที่จะโฟกัสที่การเพิ่มกำไร แต่อะโทมี่นำความรักที่ได้รับจากลูกค้ามาแบ่งปัน เพื่อให้สังคมของเราเป็นสังคมที่น่าอยู่ เราคาดหวังจะได้เห็นธุรกิจนี้แสดงถึงคุณค่าของการอยู่ร่วมกัน และเติบโตเป็นธุรกิจกระจายสินค้าระดับ global ที่ยิ่งใหญ่